สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อยู่กับมามีอีเบนะคะวันนี้มาแต่งหน้าให้ดู เรียกว่าแต่งหน้าให้ดูแต่งหน้าให้ดูเฉยๆเพราะว่าหลักๆของเราในคลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาเมาท์มอยกันว่ารีวิวมีลูก1ปีที่ผ่านมาชีวิตมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างเปลี่ยนแปลงด้านไหนมั่งมามีตาแดงๆเพราะว่าไงหลังๆได้แต่ร้องไห้ <laughs> มีความซึ้งเกิดขึ้นโอเคนะคะก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะไปที่หน้าสดกัน รายการแต่งหน้าเมาท์มอย <laughs> เป็นรายการหรือเปล่าเรียกว่ารายการได้ไหมเพราะว่าล่าสุดทำน่าจะปีที่แล้ว <laughs> ตั้งแต่ท้อง3เดือนการเปลี่ยนแปลงของชีวิตนะคะตั้งแต่มีลูกมา1ปีกับอีก1เดือนส่วนตัวแล้วพื้นฐานเลยเป็นคนไม่อยากมีลูกเป็นคนที่รู้ตัวว่าไม่ได้รักเด็กขนาดนั้นโดยเฉพาะเด็กที่ยังพูดไม่รู้เรื่องกลัวเด็กอ่อนเพราะว่าแบบมันปกเปียกมันอะไรอย่างนี้ไปหมดเลยไม่ค่อยอยากจะมีลูกด้วยนะคะด้วยความที่แบบสังคมอะไรในปัจจุบันนี้เนาะอย่างที่ทุกคนรู้ๆกันแต่ก็มีแล้วแล้วก็ตั้งใจมีด้วยเพราะว่าอีฟเองไม่ได้ปุบปับรับโชคไม่ได้แบบเอ้ยโปะเชะเรามีอะไรเงี้ยก็คือใช้วิทยทางวิทยาศาสตร์แล้วก็ไสยศาสตร์ด้วย <laughs> มีการแบบเอ้ยไปทำพิธีขอลูกมานะคะแบบเป็นพิธีจริงจังมากพิธีทางอินเดียอะไรแบบเนี้ย อุ้ยเดี๋ยวมาเมาส์อ่ะเดี๋ยวลงกันแดดก่อนใช้อันนี้นะคะคือ Hyness วันนี้อาจจะแบบไม่ได้พูดเรื่องของผลิตภัณฑ์อะไรมากมายเนาะเพราะว่าหลักๆแล้วเนี่ยเราก็จะมาเมาส์มอยกันนั่นแหละแต่ว่าการแต่งหน้าก็คือไงบังหน้าเฉยๆ <laughs> คลิปมันจะได้แบบไม่ลงเกินไปอะไรแบบนี้นะคะอ่ะก็คือว่าตอนนี้วิกเตอร์อ่ะ1ขวบ1เดือนใช่ไหมเขาก็จะเริ่มรู้เรื่องเริ่มแบบยกมือสวัสดีเป็นแล้วมันแปลกตรงที่เวลาวิกเตอร์เจอพระพิฆเนศทีไรเขาจะยกมือไหว้เองโดยที่ไม่เคยมีใครสอนเลยตอนที่เขาทำครั้งแรกก็คือยังงงอยู่เลยว่าแบบเฮ้ยรู้ได้ไงเพราะว่า หน้าบ้านนะคะก็จะมีรูปปั้นองค์พระพิฆเนศอยู่รูปปั้นอ่ะเพิ่งเอามาตั้งนะแล้วก็ยายก็อุ้มวิกเตอร์เดินเข้าบ้านมาวิกเตอร์ก็ชี้อย่างเงี้ยยายก็พาเดินไปแล้ววิกเตอร์ก็ยกมือไหว้ยกมือไหว้แบบเนี้ยทุกคนซึ่งแบบเป็นเรื่องแปลกมากแล้วก็เวลาที่เขาเจอรูปหรือว่าอะไรที่เป็นแบบเทพทางแบบทางอินเดียฮินดูอะไรแบบเนี้ยเขาก็จะยกมือไหว้เองเลยเพราะว่าที่บ้านอีกก็จะมีแบบรูปบูชาพระกฤษณะมีอะไรเงี้ยค่ะมีรูปทองเหลืองอะไรแบบเนี้ยเขาก็จะยกมือไหว้สวัสดีสวัสดีเป็นเองไม่เคยสอนเลยก็เลยคิดว่าหรือว่าที่เรามูเตลูมาที่เราแบบทำพิธีมา เพราะอันนี้หรือเปล่า ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะอ่ะต่อเผื่อเป็นข้อมูลให้คนที่ตัดสินใจกำลังจะมีลูกเอาไว้แบบลองฟังดูแล้วกันจากมุมมองของคนที่ไม่อยากมีลูกมาก่อนแต่จะบอกว่าพอมีแล้วมีความสุขมาก <laughs> เป็นความสุขที่ไม่เคยสัมผัสได้จากมุมมองไหนมิติไหนในชีวิตเลยทุกคนมันเป็นอะไรที่ Amazing มากสำหรับอีฟนะลืมบอกอันนี้ลง primer ของ MILLE นะคะ เวลาที่ลูกยิ้ม เวลาที่ลูกมีความสุข เวลาที่เราได้เห็นเขาเติบโต ทุกๆวันอะไรแบบเนี้ยทุกคนมันใจฟูมากมันแบบมันเป็นรอยยิ้มที่บริสุทธิ์ของเด็กที่เขาแบบ แล้วยิ่งตอนนี้ลูกเริ่มรู้เรื่องแบบมาอ้อนโฮนมามีแบบใจละลายมาก <laughs> อันนี้ก็คือความสุขแค่ส่วนหนึ่งอ่ะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวทุกคนวันนี้ตื่นเต้นมันมีหลายเรื่องมากที่แบบพรั่งพรูที่อยากจะเล่าให้ฟังมาที่เรื่องสุขภาพกันก่อนก็แน่นอนว่าคนเป็นแม่สุขภาพคือ ไม่เหมือนเดิมแน่นอนนะคะทางร่างกายของเราเนี่ยอย่างอีเบงน้ำหนักขึ้นมา13กิโลมาช่วงท้ายของการตั้งครรภ์ทุกคนน้องโตเร็วมากแบบพุงแม่ยืดเร็วมากนะคะมันทำให้ท้องแตกแล้วก็ส่วนตัวอีแบบเป็นคนที่ผิวแตกลายง่ายอยู่แล้วเพราะว่าเป็นคนอ้วนเนาะรู้ตัวแล้วว่าตัวเองต้องท้องแตกแน่ๆเลย <laughs> แล้วมันก็แตกจริงๆด้วยนะคะทั้งที่ขึ้น13โลก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์เนาะแต่ว่ามันก็ยังแตกนะคะแล้วไม่ได้แตกแค่รอย2รอยแตกเยอะมากซึ่งตอนนี้ทาครีมมาแล้ว1ปีถามว่าเฮ้ยมันดีขึ้นไหมมันดีขึ้นแต่ว่ามันไม่ได้หายนะคะอันนี้รองพื้น Make Up Forever นะ คิดว่าถ้าจะเอาหายทั้งหมดอะไรแบบนี้อาจจะต้องเลเซอร์หรืออะไรใดๆแต่ว่าก็ยังไม่ได้ไปทำเพราะว่าไม่มีเวลาแล้วคิดว่าเผื่อมีคนที่สองแล้วแบบเดี๋ยวแตกอีกอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ก็จะได้ ทำทีเดียวไปเลยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเรื่องสิวทุกคนด้วยความแบบฮอร์โมนพุ่งพล่านเนาะท้องลูกชายสิวแบบเยอะมากแบบตั้งแต่ตอนคลอดแล้วพอตั้งแต่ตอนท้องใช่ไหมแล้วพอคลอดออกมา3วันสิวยุบเกือบหมดเลยแต่ทีนี้ก็คืออะไรรอยสิวแบบยิบยิบยุบยิบยุบยิบคือเต็มไปเต็มหน้าไปหมดแล้วก็แบบ กระที่เข้มขึ้นด้วยนะคะแล้วก็แบบเหมือนจะมีฝ้าบางๆขึ้นมาเหมือนกันแต่โชคดีที่เส้นที่คอหายนะเพราะตอนนั้นก็คอดำมากแล้วก็หน้าหมองมากนะคะรวมไปถึงจักแร้ต่างๆก็มีความแบบ หมองคล้ำแล้วจะบอกอีแบบเป็นผื่นคนท้องด้วยและเป็นทั้งตัวเลยยกเว้นหน้า <laughs> ลูกชายแม่เว้นหน้าให้แม่ทำงานนะคะคันเกาจนนอนไม่หลับเลยแล้วเกาไปเกามาก็คือเป็นแผลเป็นรอยเกาไอ้แผลที่เป็นผื่นคนท้องมันหายแต่ว่ามันเป็นแผลที่เราไปเกามานี่แหละขึ้นทั้งตัวยิ่งช่วงไหนร้อนๆก็คืออยู่ไม่ได้เลยทรมานมากนะคะก็เป็นแบบอีกหนึ่งความเครียดตอนนั้นคือเครียดมากเลยนะเพราะว่ามันขึ้นน่ากลัวมากทุกคนและอีกอย่างหนึ่งก็คือความอ้วนนะคะมันอ้วนง่ายมากจริงๆตั้งแต่หยุดให้นมอะตอนให้นมอะลดไปเลยแบบเดือนเดียวนะลดไปเลย10โลจริงจนแทบจะกลับมาเท่าเดิมจนแทบจะกลับมาเท่าก่อนท้องอะแล้วก็ผอมไปกว่าตอนก่อนท้องอีกนมมาเยอะนะคะตรงช่วงแบบประมาณสัก5เดือน6เดือน7เดือน3เดือนเนี่ยเป็นเดือนที่แบบทรมานเต้ามากแบบคือต้องปั๊ม ทุก 4-5 ชั่วโมงอะไรแบบนี้คือถ้าไม่ปั๊มมันจะปวดแล้วร้อนเต้าตุบๆเลยทุกคนเจ็บนมมากจริงๆคือมันเป็นอะไรที่แบบหูทรมานมากแล้วก็น้ำหนักลดอย่างรวดเร็วเราเป็นช่วงที่ happy เพราะว่าเราจะกินอะไรก็ได้แล้วมันไม่อ้วนนะคะมันเป็นแบบความฝันสูงสุดในชีวิตว่าเนี่ยฉันกินแล้วฉันไม่อ้วนแต่ว่าพอหลังจากที่เลิกปั๊มนมแค่เดือนเดียวเด้งมาเลย3โลเด้งมาแบบงงๆเด้งมาแบบเฮ้ยมาจากไหนอ่ะต่อมาคอนซีลเลอร์ Dior นะคะได้ใช้สี 1N ถ้าใครที่เป็นคนรักสวยรักงามหรือยังไม่แบบพร้อมที่จะบริจาคร่างกายให้ใครไปสักคนนึงอ่ะก็อาจจะต้องแบบทำใจหรือว่าอาจจะต้องมีการดูแลตัวเองที่แบบ advance ขึ้นไปอีกนึกออกไหมเพราะนี่ก็พยายามโบกทั้ง oil โบกทั้งครีมคือทำทุกวิธีทางจริงๆทุกคนทาครีมทา oil จนเสื้อเหลืองอ่ะมันก็ยังแตกอยู่แล้วก็สิวจากที่เป็นฮอร์โมนเป็นสิวอะไรเงี้ยซึ่งมันควบคุมไม่ได้เราควบคุมไม่ได้นึกออกปะเนี่ย skincare เยอะมากคือก็รู้วิธีการดูแลตัวเองแล้วแต่ว่ามันก็ยังเป็นแล้วมันก็เป็นเยอะด้วยนะคะมันก็เลยแบบเนี่ยคิดว่าอันเนี้ยมันเป็นปัจจัยทางร่างกายที่เราไม่สามารถควบคุมได้ตอนที่เราท้องแล้วก็มาหลังคลอดอีกอะไรแบบเนี้ยแล้วก็ผมร่วง อย่างนี้แบบร่วงเยอะมากแต่โชคดีที่เป็นคนผมหนาร่วงจนตรงเนี้ยแบบขาวไปเลยอะถ้าคนที่แบบรักสวยรักงามจริงๆเนี่ยก็อาจจะเครียดได้นะคะแต่นี่ถามว่าเครียดไหมก็เครียดแต่ก็ยังดีที่แบบว่าเอ้ยเราก็เอามารีวิวได้เอามาเล่าให้ทุกคนฟังได้ว่า ใช้อะไรยังไงอะไรแบบเนี้ยอ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเรื่องการนอน <laughs> เป็นอะไรที่ทรมานมากทุกคนเพราะว่าเราต้องตื่นมาปั๊มนมทุก3ชั่วโมงแล้วแบบมันเหนื่อยมากมันล้ามากมันปั๊มนมมันไม่ใช่ว่าเฮ้ยนั่งเฉยๆปั๊มนมคือโหยมากและเหนื่อยมากนี่เคยนั่งปั๊มนมจนแบบเหมือนจะวูบเลยแบบมือสั่นเหงื่อแตกเหมือนจะเป็นลมอ่ะจริงๆแล้วจะบอกว่าการนอนที่ไม่มีคุณภาพส่งผลทุกอย่างสมองระบบความคิดอะไรใดๆความจำอะไรคือไปหมดเลยทุกคนอะไรแป๊บๆลูกก็ร้องอีกแล้วแป๊บๆลูกก็ร้องอีกแล้วแล้วด้วยความที่เด็กอ่อนเนาะจนถึงแม้กระทั่งตอนเนี้ยที่เขายังพูดไม่รู้เรื่องเนี่ยร้องไห้อะไรก็ไม่รู้จะเอาอะไรทุกคนอันเนี้ยคือสิ่งที่แบบรู้สึกว่าเครียดแบบเฮ้ยไม่รู้ว่าทำเป็นอะไรเราทำอะไรผิดหรือเปล่าคือมันแบบมีความเครียดทุกครั้งที่ลูกร้องไห้อะจนลูกขวบหนึ่งอะเพิ่งจะเริ่มมาทำใจได้แล้วว่าก็คืออาจจะเป็นแค่แบบพัฒนาการหนึ่งของเขาเพราะว่าเขายังสื่อสารไม่ได้การร้องไห้คือเป็นการบอกอะไรเราบางอย่าง <laughs> ที่เราต้องคาดเดาเองนะคะมีเรื่องให้ challenge ทุกวันว่าแบบลูกเอาอะไรลูกไม่ชอบอะไรแบบนี้มันต้องแบบค่อยๆเรียนรู้กันไปอ่ะเหมือนต้องเรียนรู้อะไรใหม่หมดเลยทุกอย่างสำหรับอีแบบคืออีรู้สึกว่ามันยากนะเพราะฉะนั้นเราต้องมีเวลาให้ลูกมากๆนะคะเพราะรู้สึกว่าช่วงขวบปีแรกอะถ้าเราสามารถดูแลเขาได้อย่างเต็มที่อย่างดีที่สุดอะนั่นก็คือมันก็จะเป็นผลดีกับลูกแต่ทางนี้ทางนั้นแล้วแต่บริบทของแต่ละบ้านนะคะส่วนอีกอย่างหนึ่งที่เป็นเรื่องใหญ่นอกเหนือจากเรื่องสุขภาพแล้วเนี่ยเรื่องของจิตใจทุกคนความเปลี่ยนแปลงเนี้ยมันเป็นความเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ที่เข้ามาในชีวิตเรานึกออกปะเราจะคิดถึงบรรยากาศเก่าๆเราจะคิดถึงชีวิตเก่าๆที่เราเคยมีที่เราแบบ ได้กระหนุ่งกระหนิงกับแฟนกับสามี2คนอะไรแบบนี้การที่แบบจะไปไหนก็ไปเลยจะใช้เงินก็ใช้เลยนะคะมีเท่าไหร่ก็จ่ายมีเท่าไหร่ก็เที่ยวเที่ยวซื้อของช้อปปิ้งซื้อเครื่องสำอางซื้อเสื้อผ้าแต่งตัวอยากกินอะไรไปกินทำงานมาเพื่อเอาไปเที่ยวทำงานมาเพื่อแบบมาปรนเปรอตัวเองแต่ว่าพอมีลูกแล้วปุ๊บ การช้อปปิ้งของฉัน <laughs> มันต้องหยุดทุกคนมันต้องหยุดบ้างมันต้องแบบพักบ้างเด็กค่าใช้จ่ายเยอะมากเพราะว่าอย่างที่รู้กันระบบโครงสร้างสังคม บ้านเราอะไรไม่ได้ support ในการมีลูกเท่าไหร่นะคะและยิ่งนี่เป็นฟรีแลนซ์เบิกอะไรไม่ได้เลย <laughs> เรียกอย่างนี้ดีกว่าจ่ายเต็มทุกบาททุกสตางค์ทุกเม็ดทุกหน่วยเพราะฉะนั้นเงินในการทำงานหาเงินมาที่ได้มาก็คือลงไปกับลูกแรกๆก็คือประหยัดแหละเพราะว่าลูกกินแต่นมแม่ใช่ไหม6 เดือนแรกที่หนักๆเลยเนี่ยตั้งแต่เกิดก็คือแพมเพิร์สนะคะแพมเพิร์สเป็นอะไรที่เปลืองมาก
อันนี้ขอเพิ่มเติมจากในคลิปนะคะและอย่าลืมว่าเราจะต้องซื้อของเตรียมอื่นๆให้ลูกอีกนะพวกของใช้เด็กอ่อนต่างๆของแม่และเด็กนะคะแล้วก็เครื่องปั๊มนมนะคะคาร์ซีทรถเข็นนะรวมไปถึงการจัดบ้านใหม่นะคะที่หลับที่นอนอะไรพวกนี้ทุกอย่างมันเป็นค่าใช้จ่ายหมดเลยอ่ะ
อ๋อแล้วก็ค่าวัคซีนลูกนมนะคะเพิ่งมารู้ว่าแบบเฮ้ยนมเด็กมันแพงจังเลยแล้วก็ไงอยากของเล่นเสริมพัฒนาการนะคะก็หนังสือต่างๆรวมไปถึงเสื้อผ้าลูกนะคะอันนี้แบบเราอาจจะสิ้นเปลืองไปเองแต่ว่าแบบเนี่ยมันก็เป็นค่าใช้จ่ายที่เพิ่มเข้ามานะคะซึ่งตรงเนี้ยถ้าแบบยังไม่สามารถ support ในเรื่องของแพมเพิร์สนมอะไรอย่างนี้ได้อะอีว่าในระยะยาวอ่ะมันก็จะเป็นปัญหาครอบครัวตามมาเพราะว่าจริงๆแล้วเรื่องเงินอ่ะเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆแต่ไม่ใช่ว่าแบบหูฉันรายได้น้อยแล้วฉันจะมีลูกไม่ได้นะไม่ใช่นะคะก็สามารถมีได้แล้วเพราะว่าของที่มันราคาย่อมเยามันก็มีเหมือนกันอ้าวทุกคนเมื่อกี้พูดไปแล้วลืมอัดโอ้ยคิ้วไปแล้วข้างหนึ่งเอามาต่ออีกข้างหนึ่งต่อมาคือเรื่องเงินเนี่ยอันนี้ว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยการมีลูกหนึ่งคนเนี่ยใช้เงินเยอะจริงๆนะคะไหนจะตั้งแต่ฝากท้องไหนจะตอนคลอดอีกอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็คลอดโรงพยาบาลเอกชนก็ไม่ใช่ถูกๆนะคะคือตอนนี้เขายังเด็กยังไม่ได้อะไรไงแต่ว่าทุกคนอย่าลืมเราต้องมีค่าทุนการศึกษาลูกด้วยอาชีพของมามีเองก็ไม่ใช่ว่าจะมั่นคงนะคะ <laughs> ก็ต้องคิดอยู่ตลอดเวลาเนาะ
เพิ่มเติมค่ะและอีกอย่างหนึ่งที่ต้องเก็บเงินให้ลูกไว้ก็คือประกันชีวิตประกันสุขภาพต่างๆนะคะอันนี้คือจำเป็นมากสำหรับเด็กนะถึงแม้ว่าวิกเตอร์จะเป็นเด็กที่แข็งแรงแต่มามีก็ไม่ประมาทดีกว่านะ
เพราะฉะนั้นเงินที่เราเคยเอามาปรนเปรอตัวเองที่เราแบบเฮ้ยเคยช้อปปิ้งซื้อของแม่ก็ต้องพักก่อนเนาะเราต้องถามตัวเองว่าเราอะพร้อมที่จะเสียสละเงินช้อปปิ้งของเราไหมเพราะว่าเดี๋ยวนี้รู้สึกว่าถ้าเราแบบหลงไหลไปตามโซเชียลหรือว่า เห็นคนนู้นเขามีคนนี้เขามีแล้วเราไม่มีอะไรแบบเนี้ย การไถ feed ของเรามันก็จะทำให้เราเครียดนะคะ ต้องถามตัวเองก่อนว่าพร้อมไหมที่จะแบบโอเคสวยดีแต่ไม่ซื้อก็ได้ แล้วก็ล่าสุดเพิ่งพานางไปสมัครเรียนมาที่จิมโบรีนะคะ ก็ค่าคอร์สก็ 30,000 กว่าบาท นี่ขนาดแบบว่าพาไปเรียนแบบเล่นๆขำๆมันก็เป็นหลักหมื่นนะทุกคน อันนี้นะคะ ต่อมาเดี๋ยวปัด blush on วันนี้ลองใช้เป็นอันใหม่ของ Benefit นะ อันนี้คือสีปอมๆนะคะ เป็นสีแบบฮอตฮิตมาก สีในตลับอาจจะดูแบบน่ากลัวนิดนึง เดี๋ยวเราลองปัดดูนะว่าเป็นไง นี่มันขนแมวหรือว่าขนแมว ต่อมาเรื่องแบบค่าใช้จ่ายอื่นๆที่เข้ามาเราไม่ได้ทำงานดูแลแค่ตัวเองแล้วก็ลูกและเราก็ต้อง support ทุกคนในครอบครัวที่มาอยู่ด้วยกันนะไหนจะค่าน้ำค่าไฟผ่อนบ้านเพิ่ม <laughs> อะไรใดๆนะคะ มันเรื่องภายในครอบครัวที่แบบเปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะนะ แต่โชคดีตรงที่สไตล์การเลี้ยงลูกสไตล์การเลี้ยงวิกเตอร์อะไรแบบนี้เราแบบตกลงกันโอเคแล้วว่าเราจะเลี้ยงเขาแบบนี้นะ แล้วก็ทุกคนในครอบครัวทำตามนะคะ ยิ่งโตยิ่งยากในการเลี้ยงลูกนึกออกไหมถ้าลูกมาอย่างนี้เราต้องพลิกแพลงไปแบบนี้มันไม่ใช่ว่านั่งเฉยๆดูๆไปให้มันทำอะไรเงี้ย <laughs> ไม่ใช่อ่ะมันต้องใช้ทั้งแรงกายแรงใจใช้สมองนะคะ ในการแบบว่าเราจะรับมือกับเขายังไงโอเค เดี๋ยวมาทาตากันเนาะใช้ palette นี้ของ Peripera นะคะ Cherry ส่วนเรื่องความรักนะคะ แน่นอนว่าเปลี่ยนไป <laughs> จูงมือกันไปดูหนังกันหนุ่งกันหนิงอะไรอย่างเงี้ยไปนั่งกินข้าวกินอะไรกันสงบสงบไม่มีความสงบนั้นเกิดขึ้นแล้ว ไปกินอะไรก็รีบมากเพราะว่าเฮ้ยฝากลูกไว้กับยายรีบกลับมาดูรีบกลับมาดูลูกไปไหนก็รีบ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 กลับมาดูลูก หรือจะไปร้านไหนแต่ว่าพาลูกไปด้วยโอ้ไม่เคยได้นั่งกินกันแบบสงบสงบทุกคน <laughs> คือตอนนี้เข้าใจแม่เข้าใจอะไรอย่างงี้แล้วว่าเวลาไปกินข้าวนอกบ้านเนี่ยมันเหนื่อยจริงๆนะลูกใครเขาร้องลูกใครเขากรี๊ดอ่ะก็ให้อภัยเขาไปเถอะถ้าเขาพยายามดูแลลูกนะเขาก็พยายามและทำดีที่สุดแล้ว ยกเว้นว่าคนที่แบบปล่อยปละละเลย เพราะว่าไปกินข้าวนอกบ้านแต่ละทีนี่ก็คือเตรียมของวิกเตอร์ไปด้วย เพราะว่าต้องเอาของกินลูกไปด้วยนะคะ ไม่อยากให้เขากินอะไรที่ปรุงรสมากเนาะก็จะทำข้าวเด็กไปเองอะไรแบบนี้แต่ว่าก็ดูเมนูที่ร้านก็สั่งด้วยนะว่าอันไหนที่เขาพอกินได้ก็สั่งมาให้เขากิน แม้กระทั่งเก้าอี้กินข้าวพกพามามีก็เอาไปเอง <laughs> เพราะว่าเราไม่รู้ว่าที่ร้านอ่ะเขาจะมีของสำหรับเด็กไหมเนี่ยทุกคนมันก็เป็นยังไงอะเรื่องที่เราจะต้องคิดที่เราจะต้องวางแผนในการที่เราจะต้องออกไปนอกบ้านแต่ละทีด้วยเอ้ยเดี๋ยวทำคลิป What's in Victor bag ดีไหมว่ากระเป๋าวิกเตอร์พกอะไรบ้างเผื่อเป็นแนวทางให้แม่ๆบอกว่าเฮ้ยเวลาออกไปนอกบ้านเราต้องเตรียมของอะไรให้ลูกโอเคเดี๋ยวลงอันนี้นะคะวิงวิง นี่คือแต่งหน้าแบบไม่ได้คิดเลยนะว่าจะแต่งออกมาเป็นลุคอะไรยังไงอาจจะไปไหนแต่ละทีก็คือเปลี่ยนแปลงไปอีกแหละหนึ่งตอนนี้คือแผนพาที่จะพาลูกไปเที่ยวอยู่แผนการเที่ยวของเรามันก็เปลี่ยนไปทุกคนเราจะไปแบบคาเฟ่ชิคๆเก๋ๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแบบโอ้ยลูกกรี๊ดลูกไม่ชอบลูกไม่ joy อ่ะก็คือไม่ได้ถูกปะแล้วก็เราจะไปไหนแต่ละวันจะไปสถานที่เยอะที่มากก็ไปไม่ได้เพราะว่าลูกต้องนอนกลางวันเนาะอย่าลืมว่าเด็กง่วงนอนเป็นอะไรที่แบบโลกแตกมาก <laughs> ถ้าใครเคยมีลูกจะรู้ว่า ลูกง่วงนอนเมื่อไหร่คือทุกอย่างต้องหยุดต้องหาที่ให้ลูกนอน เพราะว่าถ้าเขา overtire ขึ้นมาเมื่อไหร่คืนนั้นแม่จะซวย เขาจะเหนื่อยเกินไปจนไม่นอนแล้วคืนนั้นก็จะงอแงมากทั้งคืนนะคะ เรื่องแบบ overtire เนี่ยอาจจะเป็นอีกอย่างหนึ่งที่แบบหลายคนอาจจะนึกไม่ถึงอะเพราะว่าเด็กเขาแบบไม่ได้มีพลังงานที่จะแบบอยู่ได้ทั้งวันโดยที่ไม่นอนเหมือนผู้ใหญ่ไงทุกคน เพราะฉะนั้น plan เที่ยวเปลี่ยนและโรงแรมเมื่อก่อนอะไปเที่ยวกัน2คนผัวเมียใช่ไหม จะนอนไหนก็ได้ถูกๆไม่เป็นไร แต่นี่ดิฉันมีลูกไป เพราะฉะนั้นโรงแรมหนึ่งเลย ต้องไม่เข็นกระเป๋าลำบากไงเดินทางสะดวก โรงแรมห้องก็ต้องดีหน่อยมีบริเวณ หรือว่าถ้าเป็นโรงแรมที่มีสระว่ายน้ำดีๆ ก็จะโอเคมาก แล้วโรงแรมแบบนี้ก็ทำไมคะ แพงค่ะ เพราะฉะนั้นจากที่จะไปเที่ยวค่าโรงแรม3 คืน10,000กว่าบาทก็ไม่ใช่แหละ3 คืน 30,000 40,000จ้ะโอ้ยมันก็วนมาที่เรื่องค่าใช้จ่ายอีกนั่นแหละทุกคน แม่ขอเวลาเก็บเงินพาลูกไปเที่ยวนิดนึงเพราะว่าการที่เราไปเที่ยวเราไม่ได้สปอนเซอร์ไม่ได้อะไรจากใครทุกอย่างจ่ายเองเนี่ยยังคิดอยู่เลยว่าจะทำยังไงต้องดูลูกแล้วก็ต้องถือกล้องไปด้วยแบบฉันอยากจะมีมือที่3งอกออกมาอะไรเงี้ย <laughs> ช่วยถือกล้องให้ถ่ายให้หน่อย ก็เป็นอีกเรื่องนึงที่ชีวิตเราเปลี่ยนไปแล้วมันไม่ได้ง่ายเหมือนเดิมแล้วนะคะโอเคต่อมาเดี๋ยวเรามาปัดไฮไลท์กันนะคะ Laura Mercier สำหรับเรื่องงานแล้วอะกระทบค่อนข้างมากเลยแหละทุกคน มีช่วงหนึ่งที่อีฟรู้สึกว่าจับต้นชนปลายตัวเองไม่ถูก รู้สึกว่าไม่เป็นตัวเอง รู้สึกว่าช่องเรามันจะไปทางไหนอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าคนที่ไม่ได้ชอบเด็กก็ unfollow ไป คือเราก็เข้าใจเขาว่าเขาไม่ได้อยากดูเด็ก ไม่ได้สนใจเด็กแล้วเขาจะมาตามเราทำไมแล้วในชีวิตเราอยู่กับเด็กมากขึ้นเราแบบถ่ายลูกลงถ่ายอะไรอย่างนี้ลงอะไรอย่างนี้ใช่ปะเราก็รู้สึกว่าเราอ่ะไม่ค่อยมีเวลา แล้วก็รู้สึกผิดกับคนดู แล้วก็รู้สึกผิดกับตัวเองว่าทำไมเราถึงทำงานได้ไม่ดีเท่าเดิมทำไมงานที่ทำออกมามันดูแบบไม่มีคนสนใจทำไมมันเป็นแบบนี้เลยคือแบบเครียดแล้วก็แบบจะรู้สึกว่าเหมือนจะเป็นซึมเศร้าไปช่วงหนึ่งทุกคนเพราะว่าเครียดเรื่องงานมากๆแต่ว่าพอมา นึกไปคิดไปคิดมาหรือว่าเป็นที่เราที่ติดกับยอดตัวเลขติดกับ engagement ติดกับอะไรอย่างนี้มากไปหรือเปล่าเราทำเรามีความสุขไหมก็ตอบตัวเองได้ว่าเรามีความสุขเรายังตื่นเต้นทุกครั้งที่ได้แกะของใหม่ตื่นเต้นทุกครั้งที่ได้ลองของตื่นเต้นทุกครั้งที่ ได้ทำได้เขียนรีวิวได้แบบว่าเฮ้ยบอกต่อทุกคนได้เล่าให้ต่อกับทุกคนอะไรเงี้ยว่าแบบใช้แล้วมันเป็นยังไงของนี้มันเป็นอันใหม่นะมันอย่างนั้นอย่างนี้อย่างงู้นอะไรอย่างเงี้ยเราก็ยังสนุกกับงานที่เราทำเราก็ยังมีความสุขอยู่แล้วก็ต้องขอบคุณคุณลูกค้าขาทุกคนมากๆที่แบบยังเห็นอะไรบางอย่างในตัวหมามีอยู่แล้วก็ขอบคุณคนดูที่ยังอยู่ด้วยกันตอนนี้ว่าแบบ ยังอดทน <laughs> มาติดตามกันอยู่อะไรเงี้ยคือต้องขอบคุณทุกคนมากจริงๆแล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่เวลคัมสมาชิกใหม่เอ็นดูสมาชิกใหม่ที่เข้ามาอยู่ในชีวิตของมามีนะคะแล้วก็น้ำตาแตกง่ายอะไรนิดๆหน่อยๆก็แบบรู้สึกว่าอุ้ยน้อยใจจังซึ่งยิบว่าจุดๆเนี้ย เรื่องอารมณ์อ่ะคนรอบข้างคนในครอบครัวต้องให้ความสำคัญ กับอารมณ์ของคุณแม่มากๆนะแต่ก็ไม่ใช่ว่าแบบหูยมีอะไรก็เอาไปใส่เขาหมดอะไรอย่างนี้นะคะแต่หมายถึงว่าเราก็ต้องดูแลอารมณ์ของตัวเองในระดับหนึ่งแต่ว่าคนรอบข้างก็ต้องเข้าใจด้วยเพราะว่าความเปลี่ยนแปลงที่มันเกิดกับ ตัวผู้หญิงอ่ะมันค่อนข้างเยอะนะ ส่วนคุณผู้ชายนะคะถ้า แบบมีเวลาช่วยเลี้ยงลูกได้บ้างเนี่ยมันก็จะดีมากเพราะว่ามันก็จะช่วยแบ่งเบาภาระของคุณแม่ไปได้เยอะเลยนะคะแล้วก็ความสัมพันธ์ในครอบครัวอะไรเงี้ยมันก็จะได้ดีขึ้นด้วยอย่างอีฟอย่างเงี้ยอันนี้มาสคาร่าเมลินดานะอันใหม่เพิ่งลองเหมือนกันไม่เคยใช้เลยว่าเป็นไงเดี๋ยวเรามาลองกันอย่างอีฟอย่างเงี้ยสามีนะคะช่วยเลี้ยงลูกได้ล่าสุดไปเที่ยวเซ็นทรัลกัน2คนแล้วพาวิกเตอร์นั่งคาร์ซีทไปเองกัน2คนโอ้โหไปซื้อกาแฟอย่างเงี้ยก็คือไปกันได้แล้ว2คนจ้าพ่อลูกมามีก็มาทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือความสัมพันธ์ในครอบครัวต้องแน่นแฟ้นเราต้องแน่นแฟ้นเราต้องเป็นทีมเดียวกันอะแต่ว่าก็นั่นแหละทุกคนมันก็จะมีบ้างในการแบบเถียงกันเรื่องการเลี้ยงลูกอะไรอย่างเงี้ยเนาะ <laughs> พ่อลูกเล่นกันอะไรเงี้ยเราเห็นแล้วว่าเฮ้ยเล่นอย่างนี้เลยเหรอหรือว่าแบบเฮ้ยเธอให้ลูกกินอะไรอะอะไรเงี้ยมาสคาร่าเมลินดา อ๋อ จึ้งอยู่นะได้อยู่นะน่าจะเป็นเครื่องสำอางตัวแรกที่เราพูดถึงในคลิปนี้มั้งเนี่ยอ่ะมาที่เรื่องความสุขกันบ้างทุกอย่างที่เล่ามาเมื่อกี้อาจจะเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทำให้เกิดความเครียดความกังวลอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะแต่ ความสุขที่ได้ทุกคนมันล้นเอ่อ ด้วยความที่อีฟเองอะไม่ได้อยากมีลูกตั้งแต่แรกใช่ไหมแบบหมายถึงว่าเมื่อก่อนนะเป็นคิดเลยว่าไม่อยากมีลูกอะไรเงี้ยแต่ว่าพอมีแล้วจริงๆทุกคนมันแบบดีมาก <laughs> เฮ้ยมามีจะร้องไห้โอเคต่อมามีก็จะบอกว่ามีรักวิกเตอร์มากที่สุดในชีวิตเป็นแบบ อะไรที่มัน ยากลำบากหรือว่าอะไรก็ตาม พอเราผ่านวันนั้นไปแล้วแบบเรากลับมาเราได้เจอลูกอะไรเงี้ยทุกคนเชื่อป่ะมันหายอ่ะมันแบบ นี่เห็นไหมได้ทดสอบประสิทธิภาพมาสคาร่าเลย <laughs> หรือว่าเครียดอะไรก็ตามเนี่ยแบบแค่เจอหน้าลูกอ่ะมันก็ดีขึ้นนะจริงๆเห็นลูกหลับยิ้มนอนมองหน้าลูกอย่างเงี้ยแบบมันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่เกิดขึ้นในชีวิตเลยจริงๆทุกคนได้เห็นเขายิ้มได้เห็นเขามีพัฒนาการที่ดีขึ้นได้เห็นแบบเอ้ยอันนี้มันมีซื้อมาให้แล้วเขาชอบอะไรแค่นี้ก็คือแบบ ใจแม่ก็คือฟูแล้วอะมันมีอาจจะแบบเซนซิทีฟกับเรื่องลูกนิดนึงเพราะว่ากว่าจะได้ลูกคนนี้มาคือ ยากมากนะคะ <laughs> รู้สึกว่าชีวิตแบบดีชีวิตแบบไม่ได้ดีในแง่ที่ว่าหูเราแบบร่ำรวยหรืออะไรอย่างนี้นะชีวิตมันดีตรงที่ว่ามันได้เติมเต็มอะทุกคนมันเป็นไม่รู้ดีขนาดคนที่ไม่ได้อยากมีลูกตั้งแต่แรกแล้วแบบพอมีเรายังรู้สึกว่าแบบชีวิตมันแบบมีความหมายจังเลยอะไรเงี้ย โอเค ปากซีดไปแล้วเนาะ เดี๋ยวทาลิปก่อนนะคะ เบอร์ N3 ของ Tom Ford บอกว่าแรงฮึดมันมาจริงๆนะ จากเมื่อก่อนเราอาจจะแค่แบบวันหยุดน้องโง่ๆอยู่บ้านชิลๆดูแต่เนี่ยวันหยุดเฮ้ยพาลูกทำอะไรดี หรือว่าเฮ้ยตื่นมาวันนี้เราจะทำอะไรดีแล้วพร้อมทำทุกอย่างพร้อมเสียสละทุกอย่างให้วิกเตอร์จริงๆ skill การเสียสละตอนนี้คือแปะทองเลี่ยมทองแล้วเรียบร้อย <laughs> วันนี้ปากแห้งมากนะคะ ก็เลยใช้ ลิปอันนี้ของคาแรงเบอร์ 03 นะคะ สีเชอรี่ซื้อมา <laughs> เมื่อกี้เพิ่งพูดอยู่เลยว่าเสียสละพร้อมเสียสละทุกอย่างให้วิกเตอร์แต่แม่ก็ต้องซื้อของตัวเองบ้าง <laughs> เพื่อคงความสุขของชีวิตเนาะอีกอย่างหนึ่งคือเขาอ้างว่าเอามาแต่งหน้ารีวิว นั่นแหละคือจะบอกว่าตั้งแต่เป็นแม่มา1 ปีรู้สึกว่าตัวเองโตขึ้นเยอะมากในอีกแง่มุมหนึ่งในอีกมิติของชีวิตมันเป็นมิติใหม่ที่เราเหมือนกับว่าได้ pop up ได้เปิดมันขึ้นมาแล้วอะมันคือความเป็นแม่ที่ในตัวที่แบบไม่คิดเลยว่าชีวิตเนี้ยเราจะเสียสละเพื่อใครสักคนได้มากเท่านี้เราจะรักใครสักคนได้มากเท่านี้มันเป็นความรักที่แบบ มันรักอะทุกคนมันเป็นความรักที่เราแบบแทบไม่ต้องการอะไรที่แบบมากมายอะจะบอกว่าไม่ได้ต้องเป็นความรักที่ไม่ต้องการอะไรก็ไม่ใช่เพราะว่าเราอยากได้แบบแค่รอยยิ้มลูกกลับมาอะไรเงี้ยอยากให้เขามีความสุขเป็นคนดีมีความสุขอาจจะไม่ต้องเก่งมากไม่ต้องแบบต้องเป็นที่หนึ่งไม่ต้องอะไรอย่างงี้ก็ได้แต่แค่ว่าเขาทำอะไรแล้วเขามีความสุขเป็นคนที่มีจิตใจเข้มแข็ง ร่างกายแข็งแรงสามารถอยู่ในโลกนี้ได้อย่างมีความสุข ปรับตัวได้แก้ปัญหาเป็นรู้จักคิดอะไรแบบเนี้ย ซึ่ง <laughs> ก็ไม่ใช่ง่ายซึ่งทุกอย่างที่เขาจะเป็นแบบนั้นได้มันก็คือสองมือและจิตใจของเราที่เราจะมอบให้เขานั่นแหละที่เราจะเลี้ยงเขานี่แหละว่าทำยังไงให้เขาเติบโตไปได้เป็นแบบนั้นที่เขาสามารถมีความสุขไปได้อยู่กับตัวเองได้ตลอดชีวิตโดยที่วันหนึ่งถ้าเขาไม่มีเราแล้วเขาก็ยังอยู่ได้เนี่ยก็คือเป้าหมายเราแหละ โอเคเนาะทุกคนก็ยังไงสำหรับคลิปวันนี้นะคะก็ น่าจะมีประโยชน์หรือเปล่าสำหรับคนที่ยังวาดภาพไม่ออกว่ามีลูกแล้วชีวิตจะเปลี่ยนไปยังไงก็ถือว่ามาเล่าคร่าวๆนี่ยังเป็นแค่ประมาณสัก 10% เท่านั้นพยายามถ่ายทอดพยายามเล่าออกมาให้รู้เรื่องกันมากที่สุดแล้วนะคะก็สำหรับคลิปนี้ไม่ได้มีสคริปต์ไม่ได้มีอะไรเลยเป็นทุกอย่างเล่าออกมาจาก ใจจากประสบการณ์ของเราวันนี้จริงๆนะคะก็อย่าลืมกด subscribe นะคะติดกระดิ่งแล้วก็ไปติดตามกันได้ทั้งใน IG แล้วก็ Facebook นะคะแม่ๆใครที่มีปัญหาหรือว่าแบบเปลี่ยนแปลงอะไรไงคอมเมนต์คุยกันได้นะคะอยากมีเพื่อนที่เป็นแม่ๆเหมือนกัน
สุดท้ายจริงๆแล้วนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับแม่ๆทุกคนนะคะ มาวันนี้ก็คือรู้ซึ้งแล้วล่ะว่ามันเป็นยังไง แล้วก็ค่อยๆเรียนรู้กันไปนะคะ ค่อยๆเติบโตไปพร้อมกับลูกเพราะว่าคนเป็นแม่ก็สามารถมีอะไรที่ผิดพลาดมีอะไรที่ไม่รู้ได้เหมือนกัน คิดว่าเป็นแม่ไม่ง่าย แต่ว่าก็ไม่ยากเกินความสามารถของพวกเราชาวแม่ๆแน่นอนค่ะ
วันนี้แบบนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย